เท้ามื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
ข้อยว่าสิแกงหน่อไม้ส้มใส่พวงไข่เฒ่าเครื่องแกงข้อยก็เตรียมไว้แล้ว
อืม
เออ เอาตะไคร้กับอันนี้ใส่
โอ้ใส่
อืมแล้วก็ใส่เครื่องแกงเครื่องแกงนี่ข้อยเตรียมตำไว้แล้วเด้
คัด โอ้
เออ
หอม
อืม
หอมเครื่องแกง
อืม ข้อยขาดบ่ได้เฒ่า
โอ้
น้ำปลาร้า
หอมฉุยเลย
เออ
สิละกินนงๆสิละแซ่บ
เอ้ยใส่ไปแล้ว
นี่
เออ
หนึ่งทัพพีใช่ไหม
อืมแล้วข้อยก็ใส่อั่น
ผงนัวสิ หรือว่าอหย่าง
ปรุงรส
ของของเครื่องปรุงรส
ผงปรุงรสเออเครื่องปรุงรส
อืม อืม
อืม
อืมตรงนี้เครื่องปรุงรส
ใส่เกลือนำเด้เฒ่า
สิหยอกเกลือ
เออหยอดเกลือจักหน่อยบ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม
เพิ่มรสชาติเลย
แม่น
อืม
อืม
คือ
จักหน่อย
แล้วก็
ที่ขาดบ่ได้เด้อเฒ่า
โอ้
ผงนัว
ผงนัวโอ้ย
เออเจ้ามักบ่
มักอยู่แต่อย่าใส่หลายเออ
เอาเพิ่นว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเด้เฒ่าเออ
ใส่ เอ เอา เอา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 ใส่หน่อยๆก็ได้ดอก
สิบ่เอาสิมักแซ่บน้อยๆแม่นบ่
เออ เออจังได๋ก็แซ่บดอกเออ
ส่ำนี้พอบ่คันเออเอาใส่เอาส่ำนี้ตามใจเจ้า
มันสิล้นเบิดหัวเออ
ตามใจเจ้าเด้อน้ำปลาใส่จักหน่อยเนาะเฒ่าเนาะ
เออ ใส่น้ำปลา
เออ
หนึ่งปลายทัพพี
เออ
เออ
เอาไปพวงไข่ใส่เด้อบัดทีนี้
ไข่ใส่ได้ติ
เออ
โอ้โห
อืม
น่ากินไหม
อืม
นี่ละ แกงไก่ใส่น้ำผสมสูตรยายบุ
เอ้ย
เออ
ข้อยสูตรตามใจข้อยเด้
เออ
ปิดฝาไว้จักคราวก่อน
อ่า
น้ำเดือดแล้วเฒ่าใกล้สิสุกแล้วล่ะ
เอ โอเค
เอ อสุกแล้ว
อืม
ข้อยใส่หน่อไม้ส้มนี่บัดทีนี้
เป็นน้ำไม่สม
อืม
ปึ๊บ อืม อืม เสือเสือ คนเลคนเลคนเลติ
คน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 
เออ คนมือคนแม่ สีสันน่ากินขนาดเลยแบบที่นี่ หิวแล้ว
หิวไปหิวไป
หิวแล้วได้กินหิวแล้ว
อืม
จังซี่
ปิดฝาจะเข้าเนาะ
สุดเออ โอเค
โอ้น้ำเดือดแล้วเฒ่าเอาผักมาสุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วบ่ สุกแล้วบ่น้องใหม่เอ้าเอาเอาจุ่มผักใส่เลย
เออ อืม มักผักใส่ผักอีตู
เออผักแมงลักแมงลัก
มันมันหอมดีแหมเขาว่าแหม
เออแมน
ผักต้นหอม
ได้กินอันนี้หอม
อืม
โอเคเลย
อืมแล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าเรามักจั่งซี้
อืม อืม
คนให้เข้ากัน
แมน โอ้
อืมปิดแก๊สเฒ่าสุกแล้วเอาเอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว ปิดแก๊สเล่นบ่ อึ๊บอืม
ปิดเลยเออ เป็นไงเฒ่าจะวางซั่น
เมื่อกี้ก็ฮ้อนแซ่บอยู่แซ่บแซ่บแซ่บ
ติ